สวัสดีครับทุกคน นี่คือหลังม่านเศรษฐี เจ้าชายคือหนุ่มโสดผู้ร่ำรวยที่มีชื่อเสียงระดับโลก ทั่วโลกต่างยอมรับว่าเป็นหนุ่มหล่อมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของเอเชีย เมื่อเปรียบเทียบกับเหล่าพระเชษฐาและพระอนุชาที่หน้าตาธรรมดา เจ้าชายคือผู้ที่กู้หน้าให้ราชวงศ์บรูไน และยังมีรูปร่างโดดเด่น ไม่ว่าจะเสด็จไปที่ใด ก็จะมีสาวๆจำนวนมากส่งเสียงกรี๊ดตามหลัง ด้วยพระพักตร์อันหล่อเหลาและเป็นที่โปรดปรานขององค์สุลต่าน ไม่ว่าเจ้าชายองค์อื่นจะเก่งเพียงใด ก็ยังต้องยืนอยู่ในลำดับถัดไป นอกจากความหล่อเหลาแล้ว สิ่งที่ผู้คนอิจฉามากที่สุดก็คือ ทรัพย์สินอันน่าตื่นตะลึงที่อยู่เบื้องหลังเจ้าชาย เจ้าชายประสูติมาในราชวงศ์ที่ร่ำรวยเป็นอันดับสองของโลก ประทับอยู่ในพระราชวังที่ใหญ่ที่สุดในโลก แม้แต่โถสุขภัณฑ์ก็ทำมาจากทองคำบริสุทธิ์ มีรถหรูมากมาย จนใช้เวลา10 กว่าปีก็ยังขับไม่หมด เรื่องที่ชอบทำเวลาเบื่อๆก็คือ ขับเครื่องบินส่วนตัวออกไปกระโดดร่ม เวลาไม่อยากออกไปไหน ก็เล่นซ่อนหากับเสือในบ้าน พระองค์ก็คือเจ้าชายอับดุลมาทีน แห่งราชวงศ์บรูไน ชีวิตของเจ้าชายน่าอิจฉาขนาดไหน ถึงแม้บรูไนจะเป็นประเทศเล็กๆ แต่ก็นับว่าโชคดี เพราะใต้เปลือกโลกของประเทศบรูไนอุดมไปด้วยน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ จนทำให้กลายเป็นหนึ่งในประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ขณะเดียวกันบรูไนก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีสวัสดิการดีที่สุดในโลก แล้วราชวงศ์บรูไนก็ร่ำรวยมาก พระโอรสองค์ที่ 4 ของสุลต่านบรูไน คือบุคคลที่มีรถโรลส์รอยซ์มากที่สุดในโลก เรียกได้ว่าเจ้าชายมาทีนทรงเติบโตมาบนกองเงินกองทอง เจ้าชายมาทีนประสูติเมื่อปี 1991 ในราชวงศ์บรูไน พระบิดาคือสุลต่านองค์ปัจจุบันของบรูไน พระมารดาคืออดีตพระชายามาเรียม เป็นพระโอรสองค์ที่ 4 ใช้ชีวิตหรูหรามาตั้งแต่วัยเยาว์ อย่างแรกคือรถยนต์ของเจ้าชายมาทีนมีมากจนขับแทบไม่หมด เฉพาะรถโรลส์รอยซ์ก็มีถึง 600 กว่าคัน แล้วทุกคันล้วนเป็นรถหรูที่สั่งทำพิเศษ ราคาประมาณ 2 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ หรือประมาณ 50 ล้านบาท แต่ชีวิตอันหรูหราก็ไม่ได้หล่อหลอมจนทำให้เจ้าชายกลายเป็นคนที่เอาแต่เที่ยวเล่น ถึงแม้เจ้าชายจะมีรูปร่างหน้าตาที่แซงหน้าหลายๆคนไปไกล แต่พระองค์ก็ยังทรงงานหนักมาก ตอนพระชันษา 18 ปี ก็อาศัยคะแนนอันยอดเยี่ยม สอบเข้าโรงเรียนนายร้อยทหารบกแซนเฮิร์สของอังกฤษ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดด้านการทหาร จุดประสงค์ของสถาบันแห่งนี้ก็คือ พัฒนาผู้นำที่มีความสามารถ นอกจากจะเป็นรุ่นน้องคณะเดียวกันกับเจ้าชายวิลเลียมแล้ว หลังจากจบหลักสูตรนักเรียนนายร้อย ยังสอบเข้าที่วิทยาลัยบูรพคดีศึกษา และการศึกษาแอฟริกาของมหาวิทยาลัยลอนดอน ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีอังกฤษหลายคนเป็นศิษย์เก่า ศึกษาด้านทฤษฎีการเมืองและการเมืองระหว่างประเทศ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ของพระองค์เอง จนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทอย่างราบรื่น เป็นการสิ้นสุดชีวิตการศึกษาอย่างสมบูรณ์ หลังจากฝึกฝนอย่างหนักมาหลายปี ทุกวันนี้นอกจากเจ้าชายจะรูปร่างดีแล้ว ยังชำนาญในกิจกรรมต่างๆ ของชนชั้นสูงต่างๆ เช่น ขี่ม้า กระโดดร่ม ดำน้ำเป็นต้น น่าเสียดายที่ถึงแม้เจ้าชายมาทีนจะมีความสามารถเป็นเลิศถึงเพียงนี้ แต่พระองค์ก็ไม่ใช่ตัวเลือกของตำแหน่งสุลต่านองค์ต่อไป เนื่องจากพระมารดาของเจ้าชายไม่ใช่พระราชินี แต่เป็นอดีตพระชายาที่องค์สุลต่านทอดทิ้ง แล้วอดีตพระชายาก็ยังมีข่าวอื้อฉาว เรื่องการถูกโกงเงินเพราะหลงเด็กหนุ่มด้วย ตอนที่สุลต่านโบเกียมีพระชนพรรษา 35 พรรษา ทรงได้พบกับพระมารดาของเจ้าชายมาทีนบนเครื่องบิน ทั้งคู่ตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกพบที่ระดับความสูง 30,000 ฟุต มาเรียมมีสายเลือดของ3เชื้อสายคือ บรูไน ญี่ปุ่น อังกฤษ ตอนเป็นวัยรุ่นก็หน้าตาสาสวย ทั้งคู่เสกสมรสกันในปี 1981 หลังจากเสกสมรสก็ให้กำเนิดพระโอรส3พระองค์ และพระธิดา2พระองค์ เจ้าชายมาทีนเป็นพระโอรสองค์ที่2ของทั้งคู่ เป็นที่รู้กันว่าวังหลังของราชวงศ์บรูไนจะเก็บความลับกันดีมาก เราจะเห็นพระชายาเสด็จมากับพระราชินี เฉพาะในพระราชพิธีใหญ่ๆ ทั้งคู่ดูมีความสัมพันธ์ที่ดีและนิ่งสงบมาก เหมือนจะไม่มีความขัดแย้งกันภายในวัง ปรากฏว่าในปี 2003 จู่ๆสุลต่านก็ประกาศหย่ากับมาเรียม โดยให้เหตุผลว่ามีความผิดร้ายแรง เพียงชั่วพริบตาก็มีการคาดเดามากมาย ประชาชนเดาว่ามาเรียมมีเรื่องชู้สาว แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าเรื่องจริงเป็นยังไง หลังจากหย่าทางราชวงศ์ก็เรียกคืนยศและตำแหน่งทั้งหมดของมาเรียม แต่กลับให้เธอนำเครื่องประดับทั้งหมดของเธอไปได้ และเธอยังได้ค่าเลี้ยงดูอีกมหาศาล เป็นจำนวน 400 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 18,000 ล้านบาท มาเรียมได้ทรัพย์สินไปก้อนโต แต่นึกไม่ถึงว่าหลังจากหย่าเธอกลับต้องเจอกับกลโกงที่รับรู้กันทั่วโลก หลังจากหย่ามาเรียมก็เริ่มไปเที่ยวตามคาสิโนในลอนดอน และได้รู้จักหมอดูหญิงคนหนึ่งที่คาสิโน ทั้งสองคนกลายเป็นเพื่อนซี้กัน ว่ากันว่ามาเรียมยังเปิดเผยความลับหลายเรื่องของวังหลังราชวงศ์บรูไนกับหมอดูด้วย หมอดูทำนายดวงให้มาเรียม โดยบอกว่า มาเรียมรักแท้ของเธอกำลังจะปรากฏแล้ว เดือนต่อมาก็แนะนำให้มาเรียมรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อว่านายอาซิส รักแท้นี้สื่อสารกันผ่านทางโทรศัพท์ โดยไม่เคยพบหน้ากันถึงครึ่งปี ในช่วงครึ่งปีนี้ มาเรียมเคยโอนเงินให้อีกฝ่ายไปแล้วประมาณ 1.26 ล้านปอนด์หรือประมาณ 57 ล้านบาท แล้วยังให้คนนำเงินสดและของขวัญไปส่งให้อีกประมาณ 7.6 แสนปอนด์หรือประมาณ 35 ล้านบาท ปรากฏว่าพอใกล้จะครบ1ปี มาเรียมเพิ่งจะจับได้ว่ารักแท้ในตำนานที่ว่านี้ก็คือหมอดูหญิงที่ใช้เครื่องแปลงเสียงหลอกมาเรียม สุดท้ายแล้วว่ากันว่าคดีนี้เกี่ยวพันไปถึงความลับบางอย่างของราชวงศ์บรูไน ภายหลังทางราชวงศ์จึงออกหน้ามาไกล่เกลี่ยเป็นการส่วนตัว แล้วเรื่องนี้ก็ส่งผลกระทบต่อเจ้าชายมาทีนอย่างมาก ตอนนั้นเจ้าชายยังมีพระชันษาไม่ถึง 13 ปี ก็ต้องเผชิญกับคำวิจารณ์จากคนทั้งประเทศ รวมทั้งชีวิตแต่งงานที่ไม่มีความสุขของพระบิดาและพระมารดา แต่เจ้าชายมาทีนก็ไม่ได้แสดงอาการเอาแต่ใจตัวเองแบบเจ้าชายแฮร์รี่ของอังกฤษ พระองค์ใช้ชีวิตตามแบบฉบับของเจ้าชายในเทพนิยาย อาจเป็นเพราะทรงทราบมาตั้งแต่เด็กว่า พระองค์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับราชบัลลังก์มากนัก แต่เจ้าชายก็ไม่ได้ละทิ้งพระประสงค์ที่จะเป็นเจ้าชายผู้มีคุณสมบัติครบถ้วน เจ้าชายถูกนิยามด้วยคำชมมากมายเช่น มีสง่าราศี รูปร่างงดงาม ครอบครัวร่ำรวย เล่นกีฬาเก่ง เป็นกันเองเป็นต้น เมื่อเทียบกับเรื่องผลการเรียนอันดีเยี่ยม สิ่งที่คนพูดถึงเจ้าชายมากที่สุดก็คือความหล่อเหลา เจ้าชายมาทีนเป็นคนสดใสและหล่อเหลามาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ใครเห็นต่างก็เอ็นดู ผู้หญิงที่อยากจีบเจ้าชายมีมากจนสามารถต่อแถวจากบรูไนยาวไปถึงมาเลเซีย แม้แต่ตอนที่เจ้าชายเพิ่งออกกำลังกายเสร็จ เหงื่อท่วมตัว ผมเผ้ารุงรัง ก็ยังมีแฟนๆจำนวนมากกรี๊ดกราดจนแทบจะฝ่าด่านของบอดี้การ์ดเข้าไปโอบกอดฮอร์โมนที่เดินได้ผู้นี้ นอกจากนี้เรือนร่างของเจ้าชายก็ยอดเยี่ยมมาก มีกล้ามท้อง8มัด น่าอิจฉามาก บางคนอาจจะคิดว่าก็ไม่เท่าไร สมัยนี้มีคนหน้าตาดี รูปร่างดีอยู่ทุกที่ แต่ทุกคนอาจจะไม่รู้จักบรรดาพี่น้องของเจ้าชาย สิ่งที่อยากกล่าวถึงก็คือ การที่เจ้าชายอยู่ในราชวงศ์บรูไนแล้วมีรูปร่างเช่นนี้ได้ ก็นับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เรามาดูพระเชษฐาแท้ๆที่มีพ่อแม่เดียวกันพระองค์นี้กันก่อน แล้วย้อนกลับมาดูพระเชษฐาต่างมารดา ก็ไม่รู้จะเอ่ยคำชมยังไงได้ จากยีนของพระบิดาและพระมารดาที่รวมตัวกัน แล้วเจ้าชายมาทีนเติบโตมาแบบที่เรียกว่า ยีนกลายพันธุ์เช่นนี้ได้ ก็นับว่าโชคดีมาก ด้วยเหตุนี้ทุกครั้งที่สุลต่านเสด็จออกงานใหญ่ ก็จะพาเจ้าชายมาทีนไปออกงานตลอด สุลต่านตรัสกับคนภายนอกว่า บุตรคนอื่นติดภารกิจ แต่ความจริงแล้วทุกคนต่างรู้ดีว่าเป็นเพราะเจ้าชายมาทีนหน้าตาหล่อเหลาเป็นหน้าเป็นตาได้ แน่นอนว่าที่เจ้าชายมีหน้าตาเช่นนี้ก็นับว่าโชคดีมาก แต่เรื่องที่โชคดียิ่งกว่าก็คือ เจ้าชายร่ำรวยมาก แล้วเจ้าชายร่ำรวยถึงขั้นไหนล่ะ ทุกคนคงรู้จักเจ้าชายฮัมดานแห่งดูไบ เจ้าชายมาทีนก็ไม่ได้ด้อยกว่าเลย ชีวิตของทายาทเศรษฐีระดับไฮเอนด์เป็นยังไง ก็เป็นหนุ่มหล่อมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของเอเชีย ชีวิตแต่ละวันของเจ้าชายประทับอยู่ในพระราชวังที่ใหญ่ที่สุดในโลก พระราชวังแห่งนี้มีมูลค่า 5,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1.8 แสนล้านบาท ครอบคลุมพื้นที่ 200,000 ตารางเมตร พระราชวังบักกิงแฮม 4 แห่งรวมกันก็ยังไม่ใหญ่เท่า สิ่งอำนวยความสะดวกและความบันเทิงที่คุณจินตนาการไว้ล้วนมีอยู่ในพระราชวัง ส่วนหลังพระราชวัง ลานจอดเครื่องบิน สนามบาสเกตบอล สระว่ายน้ำ ไม่ว่าเจ้าชายอยากทำอะไร ก็สามารถทำได้ภายในบ้าน ไม่ต้องออกไปนอกบ้านเลย แล้วยังมีมัสยิดอยู่ในวังด้วย มัสยิดแห่งนี้นอกจากจะรูปลักษณ์อันตรการตาแล้ว โดมด้านบนยังหุ้มด้วยทองคำหนัก 45 กิโลกรัม ชาวบ้านต่างเรียกกันว่าโดมทอง แล้วทำไมต้องหุ้มด้วยทองคำ ทองคำไม่แพงหรือไง แพงแน่นอน แต่ถึงอย่างไรราชวงศ์บรูไนก็ร่ำรวยมาก และไม่ขาดแคลนทองคำ ว่ากันว่าในพระราชวังแห่งนี้มีห้องน้ำ10 กว่าห้องที่มีโถสุขภัณฑ์ทำจากทองคำ ไม่รู้ว่าพอได้นั่งแล้วจะให้ความรู้สึกที่แตกต่างหรือเปล่า ที่ประทับหรูหราขนาดนี้แล้วก็ย่อมต้องมีรถหรูด้วย ในโรงรถของเจ้าชายมาทีนมีรถหรูทั้งหมดเกือบ 7,000 คัน โดยมีรถโรลส์รอยซ์มากที่สุดจำนวน 604 คัน เจ้าชายชอบรถโรลส์รอยซ์มาก เพียงแค่มีรุ่นใหม่ออกมา ไม่ว่าราคาเท่าไหร่ เจ้าชายก็จะซื้อทันที แต่สิ่งที่ชวนให้ตกตะลึงที่สุดก็คือสัตว์เลี้ยงของเจ้าชาย ในความรู้สึกของคนทั่วไป คนที่เลี้ยงแมวเลี้ยงหมาก็สิ้นเปลืองแล้ว แต่เจ้าชายกลับเลี้ยงเสือขาวหายากตัวหนึ่ง และไม่ว่าสัตว์ชนิดนี้จะได้มาอย่างไร แต่แค่เลี้ยงให้มันมีชีวิตรอด ก็ไม่รู้ว่าต้องซื้อเนื้อมากแค่ไหนแล้ว จะเห็นได้ว่าเจ้าชายกล้าหาญมาก ถึงแม้จะบอกว่าเจ้าชายยังหนุ่ม มีอนาคตยาวไกล หน้าตาหล่อเหลาและยังร่ำรวยด้วย แต่ทุกคนก็อย่ามัวแต่อิจฉาเจ้าชาย เรื่องทุกอย่างย่อมมีสองด้านเสมอ เบื้องหลังภาพของเจ้าชายที่เราเห็น แท้จริงแล้วมีความขมขื่นที่ไม่มีใครรู้ ครอบครัวสร้างเจ้าชายขึ้นมา แต่กลับทำให้เขามีบาดแผลขนาดใหญ่ ประเทศที่ปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เรื่องทุกอย่างในประเทศล้วนขึ้นอยู่กับกษัตริย์ ราชวงศ์ที่มีกษัตริย์เป็นศูนย์กลาง ก็ย่อมอยู่บนยอดพีระมิดของความร่ำรวย แล้วเจ้าชายมาทีนที่เป็นหนึ่งในสมาชิกราชวงศ์ก็มีสิทธิ์ใช้ทรัพยากรของประเทศเหมือนกับเชื้อพระวงศ์คนอื่นๆ เป็นทายาทของเศรษฐีอย่างแท้จริง แต่โชคดีที่เจ้าชายไม่ใช่คนที่เอาแต่เที่ยวเล่น นอกจากจะไม่ทำให้ราชวงศ์เสียหน้า และคอยต่อสู้เพื่อพระบิดาแล้ว เจ้าชายมาทีนก็ยังทรงเพลิดเพลินกับการใช้เงินอันเหลือเฟือไปด้วย ซึ่งการใช้ชีวิตหรูหราเช่นนี้ ก็อาจจะทำให้คนที่ไม่ชอบคนรวยรู้สึกขุ่นเคือง เจ้าชายมาทีนไม่เคยปกปิด แต่ยังแชร์เรื่องราวอย่างเปิดเผยในโซเชียลมีเดีย จึงมักจะมีคนมาคอมเมนต์ว่าอิจฉา เจ้าชายก็คร้านจะตอบโต้กับคอมเมนต์เหล่านี้ ขณะเดียวกันก็มีแฟนๆหลายคนที่เรียกตัวเองว่าพระชายาออกมาช่วยปกป้องพระองค์ แล้วเจ้าชายก็ยังเป็นเซเลบริตี้ที่มีคนติดตามนับล้าน นอกจากนี้เจ้าชายมาทีนยังเป็นผู้ชายที่ยึดมั่นในความรัก พระองค์ต้องการตามหารักแท้สักคนที่จะอยู่ด้วยกันไปจนแก่เฒ่า ในบรูไนมีระบบการแต่งงานแบบหนึ่งสามีหลายภรรยา มีผู้ชายน้อยมากที่จะคิดแบบเจ้าชายมาทีน เหตุที่ทำให้เจ้าชายคิดต่างเช่นนี้ ก็คงมาจากประสบการณ์ส่วนพระองค์ พระมารดาของเจ้าชายเป็นอดีตพระชายา ก่อนจะหย่าก็ทรงถูกพระราชินีข่มตลอด สำหรับเจ้าชาย พระมารดาควรจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ แต่กลับต้องติดอยู่กับความเจ็บปวด ในภารมีพระสวามีร่วมกับคนอื่น แล้วสุดท้ายก็ยังถูกขับออกจากราชวงศ์จนกลายเป็นบาดแผลขนาดใหญ่ในพระทัยของเจ้าชายตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ หลังจากพระมารดาถูกขับออกจากวัง เจ้าชายจึงเติบโตมาโดยมีพระเชษฐาคอยดูแล แต่เจ้าชายคงคาดไม่ถึงว่าสุดท้ายแล้ว แม้แต่พระเชษฐาก็ยังจากพระองค์ไป เจ้าชายอาซิมพระเชษฐาแตกต่างจากเจ้าชายมาทีน เจ้าชายอาซิมเป็นวัยรุ่นที่บอบช้ำจากโลกแห่งความจริง ชีวิตแต่งงานที่ล้มเหลวของพระบิดาและพระมารดาทำให้เจ้าชายไม่เชื่อเรื่องรักแท้ จนก้าวเดินไปบนเส้นทางที่ไม่มีวันหวนคืน เห็นผู้ชายที่แต่งตัวเนี้ยบและรูปร่างกำยำผู้นี้ไหมครับ บุคคลนี้ก็คือเจ้าชายอาซิม พระเชษฐาที่เจ้าชายมาทีนพึ่งพิงมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ตอนแรกเจ้าชายอาซิมเลือกที่จะหาดาราสาวมาคบเล่นๆ แต่ภายหลังมีรสนิยมเปลี่ยนไป ส่งคัดสรรหนุ่มน้อยหน้าตาดีจำนวนมากมาจัดงานปาร์ตี้ จนถึงขั้นมีภาพที่ไม่น่าดูหลุดออกมา และภาพหลุดเหล่านี้ทำให้สื่อหลายสำนักเริ่มพุ่งเป้าไปที่รสนิยมทางเพศของเจ้าชายอาซิม เนื่องจากพระบิดารังเกียจเพศที่สามมาก จนถึงขั้นออกกฎว่าคนที่ชอบเพศเดียวกันจะต้องถูกปาหินใส่จนสิ้นชีวิต ละครฉากที่คนในครอบครัวทะเลาะกันนี้ จบลงด้วยบทสรุปที่ว่าเจ้าชายทำผิดกฎมีความผิดเทียบเท่าสามัญชน แต่สิ่งที่พรากชีวิตของเจ้าชายอาซิมไปก็ไม่ใช่คำสั่งของพระบิดา แต่เป็นปีศาจร้ายแห่งโรคภัยที่ทำให้อวัยวะหลายส่วนในพระวรากายของเจ้าชายล้มเหลว ถึงแม้พระเชษฐาจะพึ่งพาไม่ได้แล้ว แต่ความเป็นญาติก็ตัดกันไม่ขาด เจ้าชายมาทีนทรงเสียพระทัยมาก กับการจากไปของพระเชษฐา อย่างที่รู้กันว่าเจ้าชายอาซิมเป็นพระเชษฐาแท้ๆของเจ้าชายมาทีน ขณะทรงพระเยาว์ก็สนิทกับเจ้าชายมาทีนมาก ทรงอยู่กับเจ้าชายมาทีนตลอดช่วงวัยเยาว์ การจากไปของพระเชษฐาก็หมายความว่าเจ้าชายมาทีนไม่มีญาติที่เชื่อใจได้อีกแล้วบนโลกใบนี้ แต่เจ้าชายก็ทรงมีสติสัมปชัญญะ หลังจากผ่านความเศร้าโศกแล้ว เจ้าชายทรงทราบดีว่าพระเชษฐาจากไปแล้ว แต่ชีวิตก็ยังต้องดำเนินต่อไป ดังนั้นหลังจากผ่านไปไม่กี่วัน เจ้าชายก็กักเก็บความโศกเศร้าทั้งหมด ทุ่มเทกายใจไปกับหน้าที่การงาน ดำรงตนเป็นเจ้าชายที่สมบูรณ์แบบ ทุกวันนี้เจ้าชายมาทีนยังคงเป็นที่หลงไหล แต่เจ้าชายก็ไม่ใช่บุคคลที่สาวๆนับหมื่นนับพันจะใฝ่ฝันถึงได้แล้ว เพราะเมื่อปีก่อนเจ้าชายได้โพสต์ภาพถ่ายหวานแหววคู่กับแฟนสาว มีรายงานว่าเธอเป็นทายาทของตระกูลที่ร่ำรวย ติด 3 อันดับแรกของบรูไน เธอที่ดูงดงามและไร้เดียงสาผู้นี้ก็ไม่ใช่คนที่พึ่งพาพ่อแม่ด้วย เธอเปิดกิจการร่วมกับเพื่อน แล้วธุรกิจก็ราบรื่นมาก เรียกได้ว่าเหมาะสมกับเจ้าชายมาทีนมาก หากทั้งคู่สามารถก้าวไปด้วยกันจนสุดทาง และมีพระบิดาสนับสนุน ถึงแม้จะเกิดเกมชิงบัลลังก์ในราชวงศ์ แต่เชื่อได้ว่าเจ้าชายมาทีนจะไม่มีวันตกอับแน่นอน ชีวิตอันรุ่งโรจน์ของเจ้าชายมาทีน รูปลักษณ์ ทรัพย์สิน ความรัก และสถานะของเจ้าชาย ล้วนชวนให้น่าอิจฉา แต่แท้จริงแล้วเจ้าชายก็มีด้านที่โศกเศร้าเช่นกัน เช่นการแย่งชิงบัลลังก์ ภารกิจภาครัฐที่ทั้งหนักและวุ่นวาย รวมทั้งคำนินทาเรื่องพระมารดาและพระเชษฐา สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่เจ้าชายมาทีนต้องแบกรับ เรื่องทุกอย่างล้วนมีสองด้าน หวังว่าทุกคนจะมองในหลาย ๆ มุม อย่าไหลไปตามกระแสเพียงอย่างเดียว ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับชีวิตของเจ้าชายมาทีน เขียนเล่าไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เรื่องราวของเราในวันนี้ก็จบลงแล้ว ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ นี่คือหลังม่านเศรษฐี แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป